อันนี้ขายเป็นขีดเหรอครับตัวนี้
เป็นขีดก็มี
อ๋อเราหยิบชิ้นมาชั่งได้เลยใช่ไหม
ได้เลยใช่
ขีดละเท่าไหร่พี่
ขีดละ65 บาท
หมูกรอบขีดละ65 บาท
ขายอยู่ทั่วกรุงเทพสาขา8 สาขา
ครับ
ถ่ายลงโพสให้หน่อย
น่ากินมากเลย
น่ากินนะ อร่อยอร่อย
ขีดละ65หรือถ้าใครจะสั่งผัดกะเพราก็ผัดให้ได้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่
อ๋อ
นี่ฝั่งนี้มาทางนี้เลย
มาดูอ๋อนี่ผัดไว้แล้วทางนี้โอ้นี่ ตรงนี้ผัดไปแล้วน่าทานมากนะครับอยู่ คลองถมตลาดไทนะครับอยู่ปทุมธานีครับน่าสนใจมากครับร้านนี้ กะเพรานินจาเหรอครับชื่อร้าน
ชิมพี่ชิมได้
เชิญโอเคขอบคุณครับ
กรอบจริงไหม
เดี๋ยวจะชิมให้ดู
เดี๋ยวครับโลกล้าวอ่ะ
โอ้มีหลายสาขาเอาเดี๋ยวจะลองชิมดูเนาะ
ลองดู กรอบ จิ้มต่อยน้ำจิ้มสักหน่อยก็ได้
สุดยอด กรอบมากครับคุณผู้ชมนี่
จิ้มน้ำจิ้มนะพี่อ่ะที่ลอง
นี่พี่เขาให้ลอง <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ลองเลยได้ไหม
นิดหนึ่งนะ
เอาจิ้มเลย ต่อยเยอะๆ
ปั๊บ
ต่อยอีกต่อยอีก
เอานี่พี่เขาบอกว่าให้ชิมดูเลยเนี่ยแล้วผมจะลองชิมดูนะครับคุณผู้ชม
ซื้อแล้วซื้ออันเดียวซื้ออันเดียว
โอ้ นุ่มกรอบ
กรอบใช่ไหม
โอ้น้ำจิ้มเด็ดเลย สุดยอดพอดีเลยน้ำจิ้ม
พอดีไหม
พอดีมากโอ้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมกะเพรานินจา
ใช่
โอ้เป็นจะกินครับพี่น้องครับสุดยอดครับ
แน่นอน
ครับ